ช่วงนี้ก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีสำหรับโค้ชไทยลีกกันเลยนะครับแหมก็มีโค้ชลาออกกันหลายคนเลยนะครับ จากข่าวนี่ก็ดังๆก็จะเป็นมาโน่โพกิ้งครับลาออกจากทรูแบงคอกนะครับผมแล้วก็อเล็กซานเดร์กามาครับลาออกจากเมืองทอง แล้วก็อีกคนครับวันที่ 19 ตุลาครับผม เป็นทางโบซิดานบันโดวิชครับโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับประกาศลาออกเช่นกันหลังจากที่แพ้ให้กับทางนครราชสีมาในแมตช์ไทยลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 ก็ประกาศลาออกเขาเรียกนะรับผิดชอบนะครับผมประกาศลาออกไปที่เรียบร้อยนะครับ และผลการคุมทีมของทางโค้ชโบซิดานบันโดวิชนะครับในฤดูกาลนี้นะครับผม 2020 ถึง 2021 นะครับจากข้อมูลก็เตะทั้งหมด 8 นัดนะครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 4 เกมเลยนะครับอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะแล้วตอนนี้ทีมในไทยลีกก็มี 16 ทีมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ถ้า เล่นแพ้อีกนี่อาจจะอยู่สุ่มเสี่ยงอยู่ท้ายตารางได้นะครับก็ถือว่าเสี่ยงเลยทีเดียวนะแล้วกุนซือที่มีข่าวว่าจะมาคุมทีมแทนบันโดวิชก็หวยมาออกที่อเล็กซานเดร์กาม่าครับแหม ในเมื่อ นัดก่อนหน้านี้ที่ทรูแบงคอกกาม่าก็ไปแอบไปไม่ได้แอบหรอกครับไปนั่งดูฟุตบอลอยู่ที่อัฒจันทร์กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ อยู่ดีๆมาโยงที่ช้างอารีนาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแหม ก็ต้องมาดูอีกทีว่าข่าวจะยังไงนะครับว่าอเล็กซานเดร์กาม่าจะมาคุมบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับแล้วก็มาว่าถึงประวัติของทางโบซิดานบันโดวิชกันบ้างนะครับผมทางโบซิดานบันโดวิชก็เคยคุมบุรีรัมย์มา2ครั้งนะครับ จากข้อมูลก็เคยคุมในฤดูกาล 2014 นะครับผม แล้วก็อีกครั้งในฤดูกาล 2017 นะครับเป็นเลข 2 ของไทยลีกนะครับแล้วก็ คุมทีมได้ดีมากครับพาบุรีรัมย์ได้แชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2017 นะครับแล้วก็ ต่อด้วยฤดูกาล 2018 แล้วก็ได้แชมป์ ออมสินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพด้วยนะครับผมในปี 2019 นะครับจากคลิปวิดีโอใน YouTube ของช่องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เป็นทีมที่เจอกันก็เป็นบุรีรัมย์เจอกับเชียงรายนะครับผมแล้วก็บุรีรัมย์ชนะไป 3-1 นะครับก็ได้แชมป์ออมสินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพไปในปีนั้นและเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเลือกใครมาเป็นโค้ชนะครับผมจะเป็นทางอเล็กซานเดร์กามาตามข่าวหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับนักข่าวทุกสำนักก็เล็งเป้ามาที่กาม่าเลยทีเดียวนะครับผม และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแหมไม่รู้ว่าจะมีโค้ชคนไหนลาออกอีกหรือเปล่านะครับในตอนนี้ <laughs> โอ้โหลาออกเยอะเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ